กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ารับชมช่องน้องคำเด้อ บรรยากาศยามเช้าๆมื้อนี้เนาะ มื้อนี้น้องคำก็มีโอกาสสิเข้าแป้นเสียหญ้าเพราะว่า น้องไอคิวกับพ่อนอน เอาลูก <laughs> น้องเอ้ย ก็เลยมีคนเอาให้ก็เลยมีเวลาจักเล็กจักหน่อยเนาะ เฮาก็สิเข้าไปเสียหญ้ามาพริกให้แม่ใหญ่จื้นแล้วก็ หก ลุงลังหลายพี่น้องเอ้ยหัวกระเพสำเร็จ เฮาก็สิได้มาเสียหญ้าก่อน โอ้เป็นป่าคือขี้มันหก แล้วก็สั่งอย่างเดียว คือสมมุติเฮาเสียแล้วเพราะว่า พี่น้องเอ้ย เสียแล้วเพราะว่า อันนั้นนะหอยตัวลายๆนะพี่น้องที่มันกินผักกินหญ้านะโอ้ยสั่งที่สุด หอยอ่ะ เดี๋ยวใส่เบิ่งเด้อหอยอีสัง สวัสดีพี่น้องมาเสียหญ้านำกันเด้อพี่น้องเอ้ยยามเช้าๆพี่น้องบรรยากาศเมื่อนี้ก็ครึ้มฝนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คือฝนสิตกอีกแล้วเด้อตอนนี้เนาะ เฮาก็สิมาเสียหญ้าอีกก่อน เสียหญ้า ยังโหลดไปเลยเนาะ เสียหญ้าแล้วก็ เสียมื้อละเล็กมื้อละหน่อยเอาพี่น้องเอ้ยเสียสละมาเสีย เพราะว่าบ่มีไผเอาไอ้คิวตอนสิสวยมากกันเลย ก็จะเตรียมข้าว บรรยากาศยามเช้าก็สิหมอก หมอกหลายแหน่พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จึ้นเพิ่นเสียบ่ได้เฮ็ดแทนเพิ่น เฮ็ดแทนแม่ใหญ่จึ้น มื้อเช้านี่เพิ่นก็ย่างเลาะอยู่แถวสวนนี่แหละ ก็เห็นมันนั่น หญ้าหลายเฮาก็ยังสิเอาฝุ่นมาใส่ เอาฝุ่นคอกมาใส่ เสียหญ้าไปแล้วกะ เสียไปมื้อละเล็กมื้อละน้อย ดีกว่าเฮาซื้อกินเนาะพี่น้องเนาะ เสียแล้วเฮาก็สิเอาฝุ่นมาใส่นำ เพื่อให้มันเขียวมันงาม กกหมากหุ่งกะ โอ้ย ข้นเบิดพี่น้องเอ้ย ดกดก กกหมากหุ่งนะ กกเตี้ยๆ ดกๆ ซะ ข้นขึ้นเบิด ดู เมื่อก่อนกะว่า 3-4 เดือนขึ้นหลังนี่กะแปนนะพี่น้อง ว่าฮกเข้ามาอีกแล้ว หญ้าเครือ หญ้าเครือหลาย ฮกรุงรังพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จึ้นไปทางไหนอีกแล้วเนาะ เสียฝุ่นแล้วก็สิเอาฝุ่นมาใส่ แล้วกะสิบ่ได้กินบ่เนาะพี่น้องเนาะ สิบ่ได้กินแน่บ่ บรรยากาศยามเช้าๆ หมอกแฮงอีหลีมื้อนี้ ตัวร้ายนี่กุ๊กไอ้พี่น้องไอ้เสียบ่อยากออกปานใด พอมีหัวเนาะ กุ๊กแหบโมบ่เพิ่นเอิ้น หญ้าแหบโมบ่ บ่มีบ่ยาย โอ้
หญ้าอันงามแท้ๆ นำมัน
ใส่ยาย
เสียก็คือเก่ามันนั่นแหละลูกเอ้ย
บ่เสียยามแลงเฮาก็เสียอีก
มาเอาออกแน่นี่ น้ำนี่ นี่ต้นน้ำนี่
เออ เออ มาเฮาเสีย
มาเลยมันลามมาใส่ผักบุ้งอีกแล้วนี่ มาซับทิ้งนี่ เก็บของมา สบายดีพี่น้อง โอ้ย ก็แม่นแม่มีแฮงเสียหญ้าคักๆ แล้วเอาฝุ่นมาใส่บ่อนผักบุ้งนี่
นี่
ทำสิกิน
บ่ อันเอาฝุ่นน่ะ ยังบ่มีรถซาเล้ง หรือยังบ่มีรถอันนั้น ยังบ่มีรถ
โอ้ย หิ้วมาใส่ขู่หนึ่งนี่นะ อันนี้จักขู่หนึ่งนี่
เขาจะเอามาใส่เบิดนะแค่
เอาฮากมันออก มันฮากบ่ออก มันคือเก่ามันนั่นแหละ
บ่ ว่าสิดึงเองได้ บ่ต้องเฮ็ด
บ่ได้กินผักกินหญ้าดอก ปีนี้แม่บ่มีแฮงปลูกอะ ผักบัวผักเบื่อบ่ได้กินดอก
สิปลูกเดี๋ยวนี้บ่แม่
แล้วเดือนหน้าก็ปลูกแล้วผัก เดือน 11
เดี๋ยวมาขุดคลองมันเก่านี่นะ
เอาจกขยันนะมาสวะจั่ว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 ออกนี่ ต้นมะฮุงกะคนเบิด
คนเบิดพี่น้องเอ้ย ก็มะฮุงนี่
ปลูกหลายๆ กะคนทิ้งเบิด โอ้ย
มันเป็นหยัง มันคนก็บ่ได้ว่าสิคนเบิดหากนะ คนบ่มีหาก
บ่มีหากแล้วมันบวมเหงา มันเปื่อยเบิด แม่สิลวก เก็บเอาผักไปลวกกินกับแจ่วก่อน
เอายัง
ไปเก็บผักจำดีใส่น้ำ
เอาเราจะขับหาเสียแถวสวนขานโอ้โหขก
ไปเสียโลด มันก็ขึ้นแล้วมาหาเยื่องหอย
แม่น
หอยกับลายพอหอย ต้นหญ้านี่ น้ำมันโอ้ยต้นน้ำสวะสวะสวะเอาเสียมน่ะ เสียมขยันจุกขยันนะมาสวะก่อน น่ะนำหาเสียลงไปไหวนำมา
แม่น
สวะให้มันตายปีนไปปีนมาแต่ละมื้อ
แต่ละมื้อก็ยากไอคิวมีคนเอาแม่ใหญ่จึ้นเอ้ย เสียหญ้ามาพี่น้องเอ้ยไอคิวก็ง่วงนอนอีกแล้วพี่น้องอะไรพี่น้องคลิปนี้น้องคำก็จะได้ ขอเก็บขอกันจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องเอ้ย กล่าวคำว่าสบายดีบางทีมันยังบ่สิ้นนะพี่น้องมีแต่ว่าอำลาพาจากแล้วอย่าเว้าแล้วพี่น้อง สบายดีเด้อ พบกันคลิปต่อไป
สวัสดี